วันนี้เราก็จะไป ถ่ายคลิปกัน ไปกันเลย
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บ
อ่ะ ถ่ายแล้วเหรอ
รอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังมีคนเข้ามาดู
หนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรรณพรเนติ
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจหวั่นขอสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
หนูมีความฝันแบบ หนูเป็นคนธรรมดา แต่ความฝันหนูแบบไม่ธรรมดา แบบ อยากมีเงินใช้แบบไม่ขาดมือแล้วก็แบบทุกสิ้นเดือนแบบ ไม่ต้องคิดว่า อ้าว สิ้นเดือนนี้เงินหายไปไหนหมด ใช่ไหม ตอนนี้กำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แบบ ได้ประสบเรื่องความสำเร็จแล้วก็แบบ ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกหลายรอบอะค่ะ
ว่าฉันนั้นรักเธอก็เปล่าเหมือนเพ้อไป อยู่ในเวลาที่สองเรา
หากกำลังเหนื่อยกำลังท้อฉันจะขอให้กำลังใจ แต่โต ด้วยคำคำนี้ สม น้ำหน้า สม
ก็ไม่รู้ว่าลืมไปแล้วหรือยัง ว่าเคยมีใครเป็นคนสำคัญ ก็โลกยังคงหมุนไป ให้เวลาเยียวยาหัวใจ